สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนเลขดัง เลขเด็ดหวยเด็ดงวดนี้ แห่ส่องเลขเสี่ยงโชค พิธีมงคลจักราทิพย์ พระนารายณ์ แห่ส่องเลขเด่นของบรรดานักเสี่ยงโชค ที่หอพระนารายณ์ สถานที่ประดิษฐานพระนารายณ์ ถนนราชดำเนิน ตำบลคลัง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีการประกอบพิธีบูชา พระเทวตรีมูรติ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ช่วงเทศกาลสารทเดือนสิบวันสุดท้าย พิธีกรรมมีการตั้งเครื่องเซ่นของคาว ของหวาน ผลไม้ ด้านหน้าหอพระนารายณ์ ก่อนที่คณะพราหมณ์จะเริ่มประกอบพิธีมงคลจักราทิพย์ พิธีสรรเสริญความศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า และขอพระพร พิธีพลีบูชาพระนารายณ์ พระพรหม พระอิศวรตามลำดับ ซึ่งระหว่างประกอบพิธี ผู้เข้าร่วมพิธีโดยเฉพาะคอหวย ไม่พลาดที่จะส่องหาเลขเด็ดในพิธี เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ รวมทั้งนำเลขป้ายประวัติ หอพระนารายณ์ที่ติดตั้งด้านหน้า ซึ่งเป็นตัวเลขเกี่ยวกับประวัติของการค้นพบพระนารายณ์ การขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากร เชื่อว่าน่าจะให้โชค มีหมายเลข หนึ่งแปด สองห้า ศูนย์เก้า หกแปด สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยา แต่ของเดิมชำรุดไปหมดแล้ว อาคารที่ปรากฏทุกวันนี้เป็นอาคารที่กรมศิลปากรบูรณะขึ้นใหม่ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ทางด้านเหนือของพระอิศวรเป็นวัดเสมาเมือง ทางด้านใต้เป็นเสาชิงช้า ซึ่งสร้างใหม่แทนของเก่า ซึ่งใช้ในพิธียัมปวาย และตรีปวายของพราหมณ์ เมืองนครศรีธรรมราช โดยจำลองแบบมาจากเสาชิงช้าในกรุงเทพ มีขนาดเล็กกว่า และเพิ่งเลิกไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เดิมหอพระอิศวรเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปพระอิศวรหลายองค์ บางปางหรือภาคต่างๆกัน ซึ่งเป็นเทพสูงสุดตามความเชื่อของพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกาย แต่เดิมใกล้ๆเสาชิงช้า มีโบสถ์พราหมณ์อยู่หลังหนึ่ง แต่ปัจจุบันพังลงจนไม่เหลือซากแล้ว ภายในบริเวณโบสถ์เป็นแหล่งที่พบชิ้นส่วนเทวรูปที่หล่อด้วยสำริด อายุระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า หลายองค์ด้วยกัน อาทิ พระพิฆเนศ พระศิวนาฏราช พระอุมา และพระรูปหงส์ งานนี้ก็ขอให้ทุกคนได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันทั่วหน้านะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ